สวัสดีครับ ทันข่าวบันเทิงมาแล้วครับ นายณภัทรทนไม่ไหวเป็นห่วงหนัก เอ่ยปากลั่นถึงใบเฟิร์นหลังไปประเทศนี้ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ หากพูดถึงคำว่าคลั่งรัก ในปีนี้คงมีชื่อของนักแสดงหนุ่ม นายณภัทรเสียงสมบุญ ติดอยู่ในอันดับต้นๆอย่างแน่นอน พอหลังจากที่ตัดสินใจก้าวข้ามเส้นเฟรนด์โซน เดินหน้าจีบนางเอกซุปตา ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกลือวิเศษไพบูลย์ก็ดูเหมือนว่าโลกทั้งใบจะกลายเป็นสีชมพูไปหมด ล่าสุดวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายณภัทรได้ออกงานอีเวนต์ และได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องราวความรักในครั้งนี้ว่า ตอนนี้ใบเฟิร์นไปเที่ยวกับเพื่อนที่ญี่ปุ่น ช่วงนี้เขาบินบ่อยมาก แต่ก็ยังมีเวลาว่างมาเจอกัน ไปกินข้าวด้วยกัน ไม่ถึงขั้นปลอมตัว ใช้ชีวิตปกติ เวลาไปไหนมาไหนก็ดูแล feel บอดี้การ์ดเลย เพราะกลัวเขาหลง แต่ถ้าอยู่ไทยให้เขาหลงผมก็พอ เราก็มีถามเขาว่าไปเที่ยวเป็นยังไง ป่วยหรือยัง อยากให้เขากลับมาแล้วสุขภาพดี เป็นห่วงเพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย เราคุยเรื่องเที่ยวในไทยกันไว้บ้าง ส่วนต่างประเทศเราก็มีไปทำงาน ตอนนี้เราทำงานด้วยกัน หลังจากสถานะเปลี่ยน เราก็เขิน น่ารักดีเวลาได้เจอกัน เดี๋ยวนี้มีอะไรเหมาะสมก็ตามนั้นเลย แม้ว่าในตอนนี้ยังไม่เรียกแฟน และนายบอกชัดว่าอยากจีบเขาไปเรื่อยๆ แต่แค่นี้ก็ทำฟินกันทั้งประเทศแล้ว เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวใหม่ในทุกวัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ทันข่าวบันเทิง ข่าวเรื่องราวของคนดัง ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ